สวัสดีครับทุกคน คราวนี้เราจะไม่เล่น Blox Fruits แล้วนะครับ ตอนนี้ EP ที่ 4 แล้วนะครับ เราจะไม่เล่น Blox Fruits แต่เราจะมาเล่น The Strongest นะครับผม นี่ครับ เลื่อนมาข้างล่างของ Blox Fruits มันก็จะมี The Strongest นะครับ นี่มี The Strongest เข้าไปเลยครับ อย่ารอช้า ไป ต้องรอให้มันเข้าก่อนนะครับเนี่ย ผมใช้มือวนเล่นก่อน เผื่อมันมา โอเคมาแล้วครับทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว What? มาแล้วทุกคน The Strongest ทุกคนใช้ KJ กันหรือยังครับ ผมใช้กระบอง เอาไปเฮ้ย ทุกคนมันแหลกทุกคนมันแหลก โอ้ทุกคนจะต้อง มันแหลกอะ โอเคเจหาย เจน้อย นี่ผมเป็นนินจาเลยแล้วกัน ผมจะเป็น โซนิกนะครับ โซนิก เออ นี่ทำไมกดอะไรไม่ได้อะ ยืนแล้วกัน ขอรีตัว เออ รีตัวแล้วนะครับทุกคน เออ ผมอะ ใช้ skill ได้ไหม โอ้ได้แล้วโอเค ได้แล้วทุกคนใช้ skill ได้แล้ว โอเค ได้แล้วครับทุกคน กระจาย กระจายอะไรวะเนี่ย อ๋ออันนั้นอะไร ไปตาย ผมเล่นไซตามะ รีเซ็ต เออ นั่นแหละ ผมเล่นไซตามะดีกว่า นี่ ต่อยไป มา แดด แดด เฮ้ย วัน กิน ไปกิน เอานั่น เกือบกันแล้ว ทุกคน ผม อือหือ ผมอยากเอาอัลติ อัลติ สวยหน้าไหม เฮ้ย สวยหน้า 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 เฮ้ย อะไร อะไร ตอนนี้ ตอนนี้เลย แล้วก็ โอ้ย มาตะลุมบอนกันตรงนี้เนาะ โอ้ บ่เอา เฮ้ย เดี๋ยว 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 บอส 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 พัก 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 โอ๊ย โอ๊ย แฟร์ ไม่แฟร์ วันพาร์ทให้ดูเลย เออ อย่ายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน โอ๊ย อะไร อะไร วัน อะไร ต่อยผิดคนไอ้ชาย พัก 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 เพราะอะไร แล้ว เฮ้ย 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 เซิงก็ไม่ได้ โอ้ เซิงไม่ได้อะทุกคน ขอเซิงได้ไหม อยากเซิงว่ะ เซิง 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 เออ สวย เฮ้ย ไปนู่นแล้วบอท บอทมานี่แล้ว ข้อสี่ สวย สี่ สวย เออ สวย สวย ตามมา งัด เข้าไป หมดจริงจัง หมดจริงจังใกล้เต็มแล้ว เออ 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 สวย แล้วก็ล้านช็อตไป ตายแล้ว โอ้โห นี่เราต่อสู้ตั้งแต่ ถังขยะบั๊ก ไม่แค่นี้หรอกครับทุกคน เพราะว่าผมถนัดกระบอง ใช่ กระบอง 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 ไม่ได้นะคะ เอาแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย